ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าศูนย์ หมู่ที่ สาม ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เป็นหน่วยงานในสังกัดกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด กรมประมง มีพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ เดิมเป็นพื้นที่หัวงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ต่อมาหน่วยงานกรมประมงได้ขอใช้ประโยชน์กับทางการไฟฟ้าและกรมธนารักษ์ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาสลับกับที่ราบ ด้านทิศตะวันตกของหน่วยงาน ติดกับอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ประวัติความเป็นมาของหน่วยงาน เริ่มจากการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งสร้างขึ้นปิดกั้นลำน้ำพองและลำน้ำเชิญ ตรงบริเวณช่องแคบระหว่างเทือกเขาภูพานและภูพานคำ ที่ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ก่อให้เกิดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขึ้นเหนือเขื่อน เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยมีเนื้อที่ผิวน้ำประมาณ สองแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ เนื่องจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มีระดับความลึกที่ไม่มาก มีอาณาบริเวณเป็นที่อยู่อาศัยและหากินของปลาอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่บริเวณผิวหน้าดินจนถึงระดับผิวหน้าน้ำ ขอบฝั่งของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มีลักษณะเว้าแหว่งสลับซับซ้อน จึงมีโอกาสได้สัมผัสและรับความอุดมสมบูรณ์จากผืนแผ่นดินมาก ทั้งยังเป็นแหล่งวางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนของปลา นอกจากนี้แล้ว อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์แห่งนี้ ยังมีอาหารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตลอดจนแร่ธาตุ อาหารจากการพัดพาของกระแสน้ำ จากพื้นที่บริเวณรอบๆ ด้วยคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จึงเป็นแหล่งน้ำที่ให้ผลผลิตด้านการประมงน้ำจืดสูง ตลอดจนเป็นแหล่งอาหารและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ด้วยเหตุนี้ กรมประมงได้เล็งเห็นคุณค่าและความสำคัญของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ จึงได้ทำการสำรวจและเก็บข้อมูลต่างๆ ทางด้านการประมง ตั้งแต่ก่อนเก็บกักน้ำจนถึงเมื่อสร้างเขื่อนแล้วเสร็จและกักเก็บน้ำได้ จึงได้จัดตั้งหน่วยงานพัฒนาประมงในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นไปตามความเห็นของคณะกรรมการบริหารสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติ เกี่ยวกับโครงการพัฒนาประมงในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่กรมประมงเป็นผู้เสนอ โครงการนี้มีความสำคัญที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการประมงแก่ราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้น องค์การบริหารวิเทศกิจแห่งสหรัฐ หรือ ยู เอส โอ เอ็ม จึงได้ให้ความช่วยเหลือในการจัดตั้งหน่วยงานอีกด้วย และเริ่มเปิดทำการวันแรกคือ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมา สำหรับรายชื่อผู้บริหารหน่วยงานเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเอ็ด โดยนายเสน่ห์ผลประสิทธิ์ เป็นหัวหน้าหน่วยงานคนแรก ภารกิจหลักของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น หนึ่ง ผลิตพันธุ์สัตว์น้ำกุ้งก้ามกราม สอง โครงการประเมินสถานภาพทรัพยากรสัตว์น้ำในแม่น้ำและแหล่งน้ำขนาดใหญ่ สาม โครงการประเมินปริมาณผลจับสัตว์น้ำจากการทำการประมงในแหล่งน้ำ สี่ โครงการประเมินผลผลิตสูงสุดของทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำ ห้า โครงการสัตว์น้ำประจำถิ่นหายากและใกล้สูญพันธุ์ หก โครงการติดตามประเมินผลมาตรการสืบเนื่องจากการออกประกาศกรมประมง เจ็ด โครงการบริหารจัดการทรัพยากรประมงโดยใช้เชิงระบบนิเวศ แปด โครงการการศึกษาความชุกชุมและความหลากหลายของปลาในแม่น้ำโขงในส่วนของประเทศไทย เก้า โครงการประตูระบายน้ำห้วยหลวงตอนล่าง จังหวัดหนองคาย สิบ โครงการประตูระบายน้ำฝายหัวนา จังหวัดศรีสะเกษ สิบเอ็ด โครงการประตูระบายน้ำศรีสองรัก อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย งานเด่นของศูนย์ ด้านการผลิตกุ้งก้ามกราม งานผลิตกุ้งก้ามกรามของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น ดำเนินการผลิตกุ้งก้ามกรามเพื่อปล่อยในแหล่งน้ำ แบ่งเป็นสามภารกิจหลักได้แก่ หนึ่ง ผลิตและปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ สอง ผลิตและปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามในโครงการชลประทาน สาม โครงการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางของกรมชลประทาน จังหวัดขอนแก่น โดยขั้นตอนการผลิตพันธุ์กุ้งก้ามกราม ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น ดำเนินการตั้งแต่การเตรียมสถานที่สำหรับการเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกราม ทั้งการเตรียมบ่อ เตรียมน้ำ และเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ การคัดเลือกแม่พันธุ์กุ้งก้ามกราม โดยทางศูนย์จะคัดเลือกแม่พันธุ์กุ้งก้ามกรามที่มีความพร้อมจากฟาร์ม หรือจากผู้รวบรวมในเขื่อนอุบลรัตน์ที่มีแม่พันธุ์กุ้งก้ามกรามตั้งแต่ขนาด ห้าสิบถึงสองร้อย กรัม เพื่อนำมาเพาะในโรงเพาะฟักที่เตรียมไว้ เมื่อแม่กุ้งสลัดไข่แล้ว เจ้าหน้าที่จะนำแม่กุ้งก้ามกรามออกจากบ่อ จากนั้นทำการอนุบาลลูกกุ้งก้ามกรามต่อ โดยอาหารที่ให้กุ้งก้ามกรามในช่วงแรกจะให้อาร์ทีเมียแรกฟัก โดยให้มื้อแรกตั้งแต่หกโมงเช้า และจะมีการตรวจเช็คอาหารในบ่อทุกสองชั่วโมง หากอาหารหมดก็จะทำการให้เพิ่มและให้มื้อสุดท้ายในเวลาเที่ยงคืน เมื่ออนุบาลลูกกุ้งก้ามกรามประมาณวันที่สิบ จะมีการให้อาหารเสริมกุ้งก้ามกรามคือให้เต้าหู้ไข่ในช่วงเวลากลางวัน และจะให้อาร์ทีเมียแรกฟักในช่วงเวลากลางคืน โดยจะมีการดูดตะกอนและเศษอาหารออกจากพื้นบ่อทุกวัน และมีการตรวจเช็คแอมโมเนียทุกวันเพื่อเช็คของเสียที่อาจเกิดขึ้นในบ่ออนุบาล เมื่ออนุบาลลูกกุ้งก้ามกรามและเริ่มสังเกตว่าลูกกุ้งก้ามกรามเริ่มคว่ำ จะดำเนินการปรับน้ำ โดยการทยอยลดความเค็มลงวันละประมาณ สอง พี พี ที จนมีค่าความเค็มเป็นศูนย์ โดยเมื่อเริ่มปรับค่าความเค็มจะใส่เนื้ออวนตาห่างให้กับกุ้งก้ามกราม เพื่อให้กุ้งก้ามกรามสามารถเกาะได้ เมื่อลูกกุ้งก้ามกรามมีความพร้อมและแข็งแรง จะดำเนินการประสานนัดหมายกับพื้นที่เป้าหมาย สำหรับการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามต่อไป ด้านการศึกษาด้านนิเวศ งานสำรวจด้านนิเวศวิทยาทางน้ำ ของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น มีการดำเนินการสำรวจนิเวศวิทยาทางน้ำ ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ รวมทั้งโครงการชลประทาน อาทิ โครงการประตูระบายน้ำสีสองรัก อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โครงการประตูระบายน้ำห้วยหลวงตอนล่าง จังหวัดหนองคายโดยมีการสำรวจลูกสัตว์น้ำวัยอ่อน การสำรวจชนิดสัตว์น้ำ ด้วยเครื่องมือข่ายขนาด หก ช่องตา การสำรวจแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ และการสำรวจสัตว์หน้าดิน ซึ่งทางศูนย์วิจัยได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างและจำแนกชนิดในห้องปฏิบัติการของทางศูนย์วิจัย อีกทั้งทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น ยังได้ร่วมปฏิบัติงานเก็บตัวอย่างร่วมกับสถาบันการศึกษา อาทิ คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขาประมง คณะเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นต้น เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะและการเรียนรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ รวมทั้งการส่งเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัย เข้าร่วมการประชุมวิชาการและการอบรมต่างๆ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีประสบการณ์และความชำนาญต่อไปศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น ได้กำหนดวิสัยทัศน์โดยแบ่งออกเป็น สาม ระยะ คือ วิสัยทัศน์ระยะสั้น เป็นผู้นำในด้านการวิจัย และบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดของประเทศไทย ซึ่งเป็นการมุ่งเน้นงานวิจัย และการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดของประเทศไทย โดยเฉพาะงานวิจัยและการบริหารจัดการทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือวิสัยทัศน์ระยะกลาง เป็นผู้นำในด้านการผลิตกุ้งก้ามกราม งานวิจัยและนวัตกรรมด้านกุ้งก้ามกรามของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางในการผลิตกุ้งก้ามกรามของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาวิจัยด้านการผลิตกุ้งก้ามกราม ตลอดจนนวัตกรรมด้านกุ้งก้ามกรามเพื่อตอบสนองต่อความต้องการกุ้งก้ามกรามของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วิสัยทัศน์ระยะยาว เป็นศูนย์กลางด้านการถ่ายทอดและเรียนรู้การบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดของประเทศไทย เป็นหน่วยงานในด้านการจัดฝึกอบรมในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดของประเทศไทย รวมทั้งเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ของสถาบันการศึกษา ตลอดจนบุคลากรของกรมประมง ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรประมงของประเทศไทย ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่น